สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมพระธรรมสองพงศาวดารบทที่หนึ่ง สอง สามตอนนี้เรากลับมาหลังจากที่ดาวิดได้เสียลงและโซโลมอนได้ขึ้นครองราชย์ก็ทำหลายอย่างแต่สิ่งแรกนั่นก็คือเจ้ามาเยี่ยมเยียนเขาและเขาถูกแล้วทั้งนี้ลงรายละเอียดสติปัญญาของเขาว่าเขาได้ทำอะไรไปบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าสติปัญญาที่จากจากสติปัญญาที่ได้มาจากพระเจ้าด้วยการค้าต่างๆและเงินทองนั้นมั่งมีทุกคนร่ำรวยมากว่าจะเป็นเงินหรือทองนั้นมากมาย ก้อน โซโลมอนมีสติปัญญาและเขาใช้ในทางที่และสำคัญที่สุดเขาสร้างพระวิหารเขาได้รวบรวมคนเขาสติปัญญาของเขานั้นดีทั้งไม่ว่าจะเป็นการค้าการปกครองการบริหารการประสานการพูดหรือสิ่งต่างๆสติปัญญาสร้างไม่ว่าจะเป็นผู้คนของพันธมิตรวัสดุอุปกรณ์ต่างๆได้รวบรวมมาและพร้อมที่จะสร้างและเห็นว่ารายละเอียดนั้นวิจิตรงดงามเราใช้สติปัญญาพระเจ้าใช้ทุกอย่าง นั่นคือหนึ่ง ครับ